สวัสดีครับพอดีเมื่อเช้านะครับที่ได้โพสต์ไปเนาะเกี่ยวกับคอร์สสอนทำเซลเพจนะครับผมก็มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะอันนี้นะครับก็คือ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลย <laughs> ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นคอร์สเรียนนะแล้วก็อันนี้เป็นรายละเอียดหน้าเซลเพจนะครับคือหน้านี้เนาะเดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูนะครับในคอร์สเนี่ยผมจะมีแนะนำวิธีการสร้างไว้แล้วนะครับแล้วก็มีวิธีการทำไว้ทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะมีความพิเศษหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆในคอร์สเนี่ยถามมาอยู่ 2-3 อย่างด้วยกันนะผมก็เลยเอามาทำเป็นวิดีโอนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่แบบว่าบางคนเนี่ยสนใจที่จะมีผลิตภัณฑ์หรือว่าจะมีเซลเพจเป็นของตัวเองนะมันมีขั้นตอนการทำยังไงแล้วก็มีวิธีการสร้างยังไงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆนะตรงนี้นะครับปกติภาพเนี่ยตอนนี้ผมเกือบ 100% แล้วล่ะทำใน Canva หมดเลย <laughs> แล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับพวกนี้เราก็สามารถทำแล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะครับก็ง่ายนะแล้วก็ในส่วนของตัวเนี่ยสามารถใส่ปุ่มอะไรพวกนี้ได้นะครับกดแชร์ได้นะแล้วก็สามารถในส่วนของตัว สั่งซื้อนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถคำนวณให้อัตโนมัติได้นะครับตรงนี้ก็ในคอร์สเนี่ยจะมีแจ้งไว้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็มาเปิดให้ดูก่อนเนาะเนี่ยนะครับแบบนี้นะแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นโอนเข้าบัญชีหรือว่าเก็บเงินปลายทางนะครับหรือว่าถ้าใครบอกว่าไม่อยากให้เก็บเงินปลายทางทำได้ไหมนะครับก็ทำได้เดี๋ยววิดีโอต่อไปเดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้สามารถอัปโหลดสลิปได้นะครับในกรณีที่ลูกค้าสั่งซื้อแล้วลูกค้าอัปโหลดสลิปแล้วนะครับก็แจ้งพวกข้อมูลจัดส่งอะไรพวกนี้นะครับมานะตรงนี้เนี่ยกดสั่งซื้อปั๊บนะครับก็จะแจ้งหมดเลยนะครับทั้งทาง LINE ทางอีเมลนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะอันนี้เอามาให้ดูเป็น sample ก่อนนะครับใครที่แบบว่าสนใจนะครับอยากทำได้ยังไงนะก็คลิกเข้าไปดูตรงนี้นะครับแล้วก็ความสามารถพิเศษนะครับหรือว่า sale page ของเราเนี่ยจริงๆแล้วเว็บหนึ่งนะครับเนี่ยจะสังเกตว่าเว็บนี้นะครับชื่อ saleCosmetic.com เนาะแล้วก็ /withc serum แล้วก็ wp นะครับคืออะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะถ้าตัดข้างหลังออกนะครับ อุ้ย <laughs> แล้วกด enter ไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหน้าเว็บจะเป็นแบบนี้นะครับจะมีในส่วนของตัว header ด้วยนะแล้วก็ในส่วนของตัวข้อมูลภาษาต่างๆเนี่ยผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับว่ามันสามารถแปลเป็นภาษาอื่นได้นะครับถ้าเป็น text นะจะแปลให้หมดเลยนะครับเช่นตรงนี้เปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแบบนี้เขาจะใช้เป็น Google Translate แปลนะตรงไหนนะครับที่เป็น text นะครับแม้กระทั่งชื่อเว็บเมนูพวกนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษานั้นๆด้วยนะครับทำได้นะตรงนี้มีวิธีบอกไว้อยู่แล้วนะครับในคอร์สแล้วก็อันที่เพื่อนๆเขาถามมานะครับเขางงอยู่นะเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูด้วยนะครับแล้วก็หน้า sale page หน้าหนึ่งนะครับเว็บ sale page ของเราเว็บหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอยู่แค่อันเดียวนะครับสามารถใส่ได้แบบเยอะมากเลยนะหรือว่าจะแบบว่าอย่าง Smile Soap อะไรพวกนี้นะครับก็มีนะครับนี่เห็นไหมครับ บางอันนะครับผมก็ใส่ในส่วนของตัว header ไว้นะครับบางอันเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามีทีมงานหรือว่าทำให้ตัวแทนของเรานะครับเราก็ ไม่ต้องใส่ในส่วนของตัว header ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับพอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นแค่ข้อมูลเท่านี้เอง นะสามารถกดสั่งซื้อได้แต่ว่าไปหน้าอื่นๆไม่ได้นะครับถ้าสมมุติว่าลูกค้าไม่กดเล่นแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าลูกค้ากดเล่นแบบนี้ก็เข้ามาหน้าอื่นๆได้เนาะโอเคเดี๋ยววิดีโอต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับแล้วก็จะตอบคำถามด้วยนะที่เพื่อนๆเขาถามมานะครับเกี่ยวกับฟอร์มนะครับ ทำยังไงเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับในวิดีโอต่อไปขอบคุณนะครับสวัสดีครับ